ฟักทองฟักทอง ทองแท้เลย
ของหวานค่ะ
นี่ โอ้โห สีสดใส สีทองอร่ามอรารามทีเดียว เนื้อเนียนมาก
มีแต่เนื้อหมู
ดูสิ เนื้อหนาด้วยนะเนี่ย เอาไว้ทำของหวานหรือไม่แกงเนี่ย
ของหวานค่ะ
อ๋อของหวานเตรียมทำของหวาน ฟักทองสวยงาม
เนี่ยไม่ตู้จัด ยมมันละ มันยมมันเอาท่านจ๋า
ลอกมาแล้วงามจริงๆทีเดียว
สวย นี่ อันนั้นแหละ
น่ากลัวเปรี้ยว
ไม่ลูกชิ้นไม่กินแต่มะม่วง
นี่จะกินไหมล่ะอัน
มันจะมีใครเป็นไง
พี่กีใส่ใหญ่เลย สีสวยงามมากเลยฟักทอง
มองไปดูเหลืองอร่าม
สวยจริงๆ
สวยนะเมีย หนูใช่ไหมสวย
ใช่ ตอบจริงสวยสวยสวยทั้งคนทำสวยทั้งฟักทองอาระ
ยิ้ม
เห็นฟันหรือยิ้มเห็นเหงือก ทำบึดทำกอเซยโอ้ย
ฟักทองสีสันสวยงามมากอาราม
จะมือด้วยของหวานไงเนี่ย
สีจะเหนียวน่าดูเนาะแกงทำเมนูไอ ของหวานบวชน่ะ สุดยอดจริงๆเลย ไอประโยชน์มากมายก่ายกองเนาะฟักทองเนี่ย
อาเคียน อย่างลูกกระซุยเด้บทไทยยัง
โอ้ยอันนี้เอามาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวหยิบชิ้นหนึ่ง
ลองถมค่ะ
โอ้ยดูสิลองถม น้ำจิ้ม ทอดต่อ
ทอดอันนี้ทอดเป็นเตือนบ่อด้วยจินาน กระลัดมัด
อร่อยมากเลย
เป็นหนังกรอบไง จะเป็นหมึกแน่เลยเนี่ยหมึกกรอบเดี๋ยวก็เลย
มีทั้งลูกชิ้นมีทั้งฟักทอง
อันนี้ก็เหมือน
ไก่จ้อ สวยงามจริงๆ